ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานเดี๋ยวเราไปรู้
อ่ะ นะเรามาต่อของเมื่อวานนะครับของเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของ
เรียนรู้กันว่า ความสำคัญในหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยทำไมต้องเรียนรู้เรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อะไรครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหม
ปรินิพพานด้วยนะครับมีความสำคัญยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ
นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่เรื่องของ
อ่ะคุณหมูแชร์สกรีน
ปัญหาเกี่ยวกับ
ครับผม
บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสอยู่นะครับ
มายัง
อ้าวทีนี้ พอ
อ่ามาแล้วนะครับ
การการ
นะ เดี๋ยวนะ
นำ
หลายคนยัง
พีทาโกรัสหรือบทกลับของ
เข้ามา
พีทาโกรัสไปใช้เนี่ยนะครับ
อ้าวโอเคนะฮะ
เราไม่ได้คำนวณหาแต่ด้าน
ปรินิพพาน
ทั้งสามด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างเดียวใช่ไหม
ภาพ ครับอ้าวนักเรียนครับภาพที่เห็นอยู่นี้คือภาพที่
นะครับ แต่เราสามารถ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือทำไมครับ
นำสูตรของมัน นะครับ
ทรง
ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วย
นะครับปรินิพพานอยู่นั่นเองนะครับ นะที่เราจะเห็นอยู่นี้นะครับ
นะครับ นั่นก็คือไปแก้โจทย์ปัญหานั่นเอง
สิ่งที่เราจะเรียนรู้ต่อไปนี้นะครับมันจะมีหัวข้อสำคัญสำคัญอยู่ในไม่อยู่ไม่กี่ข้อแต่
นะครับ อ้าว ทีนี้
น้อยหัวข้อแต่ก็มีความสำคัญนะครับที่เราจะต้องรู้และเข้าใจ
ท่านนักเรียนมีหนังสือเปิดหน้ายี่สิบหก ถ้ามีหนังสือเปิดหน้ายี่สิบหก
นะฮะคุณหมูเน้นย้ำว่ารู้และเข้าใจนะครับ
นะครับ นะ หน้ายี่สิบหก
นะ อ่าดูนะฮะ
นะโจทย์ข้อที่หนึ่ง
สิ่งที่เราจะเรียนรู้นะครับก็คือ
นะโจทย์ข้อที่หนึ่ง
ปรินิพพาน การถวายพระเพลิง
นะครับ
นะครับการแจกพระบรมสารีริกธาตุ
เขาบอกว่าจงหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากบิงมีหนังสือไหมลูก
นะครับแล้วก็สังเวชนียสถานสี่นะครับทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกัน
มีค่ะ
มีเนาะ
ทั้งหมด นะครับเหมือนขั้นบันได
พรพรพรภาษามีณัฐนันมีสยมภูมีไหมครับ
พระองค์ทรงปรินิพพานเสร็จก็ไปถวายพระเพลิงแจกพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็สังเวชนียสถานทั้งสี่
ถ้าใครมาซื้อหนังสือจะมีหนังสือ
นะครับตรงเนี้ย
ไปให้อ่านก่อนนะครับ
มีความสำคัญกันเหมือนเหมือนขั้นบันได
นะอ่ะ
นะครับอ่ะไปดูก่อนว่า
ของหนูมีค่ะแต่ว่าอยู่ที่พิจิตรเลย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวกูขึ้นโจทย์
ไม่ได้เอามา
ปรินิพพาน
บนกระดานก็ได้
ยังไง
ถ่ายส่งให้แล้ว
เนาะโจทย์ไม่ยาวแต่ถ้าโจทย์ยาวคงขึ้นไม่ได้เนาะ จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
เอาถ่าย
อ่ะ ดูนะฮะ
ถ่ายส่งให้แล้วได้ไหม
ดูนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเนี่ยหรือพระองค์เนี่ยได้เข้า ฌานสมาบัติแล้วเสด็จปรินิพพานในเวลาใกล้รุ่งของวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกมาอีกแล้ว เห็นคำว่าสิบห้าค่ำเดือนหกไหมครับ เห็นเนาะโอเคนะยังจำกันได้เนาะสิบห้าค่ำเดือนหกคือวัน
จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
สำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวัน
ที่มีด้านประกอบมุมฉาก
อ่าถูกต้องนะครับพระองค์ได้เข้าฌานสมาบัตินะครับแล้วก็
ที่มีด้าน
เสด็จปรินิพพานในเวลาใกล้รุ่งนะครับนะ ข่าวการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงปรินิพพานเนี่ย
ที่มีด้านประกอบมุมฉาก
ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วเลยไปถึง
ด้านหนึ่งยาว
เมืองกุสินาราแล้วก็ทำให้พระสงฆ์ในเมือง มรกษัตริย์เนี่ยและชาวเมืองพากันโศกเศร้าและก็เสียใจ
เจ็ดหน่วย
แล้วก็พากันเดินทางนะครับมา
ยาวเจ็ดหน่วย
เคารพหรือนมัสการ
เออที่เจ็ดเซนติเมตรเขากำหนดหน่วยมาให้นะครับเป็นเซนติเมตร
พระพุทธสรีระนะครับ
ขออนุญาตใช้ตัวย่อนะครับ
มรกษัตริย์และชาวเมืองเนี่ยก็ได้จัดพระบรมศพตาม
และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว
โบราณราชประเพณีนะครับโดยจัด ในเสมือนพระมหาจักรพรรดิอย่าลืมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นลูกของ กษัตริย์ใช่ไหมฮะฉะนั้นต้องจัดตามราชประเพณีด้วยนะครับจัดตามราชประเพณีด้วยนะครับ
โดยด้านตรงข้ามมุมฉากยาว
นะ
ยี่สิบห้า เซนติเมตร
การถวายพระเพลิงเนี่ย ในวันที่เจ็ดนะครับนับจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานแล้วเนี่ยมารกษัตริย์ก็ได้เชิญพระบรมศพไปประดิษฐานนะครับ
อ่ะ โจทย์ข้อนี้ โจทย์ปัญหามันจะเป็นข้อความมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่บางครั้งเนี่ยครูเคยบอกว่า
ณที่มกุฏพันธเจดีย์ณเมืองกุสินาราและได้ถวายพระเพลิง
โจทย์เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะนั้นเราอาจจะต้องวาดภาพประกอบ
ในวันแรม แปดค่ำเดือนหก นะครับพระองค์สิ้นพระชนม์ในวัน
นะครับ นะแล้วก็ใส่
อะไรนะหกใช่ไหมเดือนหกใช่ป่ะ
อะไรครับความ ความยาวของแต่ละด้านลงไปตามโจทย์กำหนดเนาะ
ใช่ไหม นะโอเคนะต่อนะนะครับ นี่คือนะครับ ภาพ มกุฎพันธเจดีย์ในปัจจุบันนะครับนะโอเคนะ อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างในปัจจุบันเนาะอันนี้ภาพน่าจะ
ตรงข้ามยี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ล่าสุดแล้วนะน่าจะล่าสุดแล้ว
อีกด้านหนึ่ง ด้านประกอบไม่รู้ด้านไหนก็ไม่รู้
นะ เมื่อเสด็จ
เราเจ็ดสมมติว่าเจ็ดเป็นด้านนี้ก่อน
นะครับการถวายพระเพลิงแล้วมารกษัตริย์ได้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปอัญเชิญประดิษฐานไว้ที่หอประชุมกลางเมืองเพื่อให้ประชาชนในเมือง
ให้หาพื้นที่ครับ หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม
กุสินาราได้สักการะบูชาเป็นเวลาถึงเจ็ดวัน
แน่นอนเลยโจทย์ข้อนี้จะแก้ปัญหามีอะไรเกี่ยวข้องบ้าง
อันนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อน คำว่าพระบรมสารีริกธาตุนักเรียนเข้าใจนะว่าคืออะไร
มีเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างในการนำไปคำนวณ
มันคืออะไรนั่นเองถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆคืออะไรครับ
สูตรหาพื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณหนุ่มกำลังเน้นนะคำว่า
อ้าว ตอบครูทีว่าสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมว่ายังไงครับ
พระบรมสารีริกธาตุสารีริกธาตุเนี่ยหรือถ้าเป็นคนทั่วไปนะเราเรียกว่าอะไร
เราเรียนมาแต่ป หก ใช่ไหม
พระบรมสารีริกธาตุ
ปหกณัฐนันณัฐนันตอบได้ไหมคะ
คนตายเวลาไปเผามันจะเหลืออะไร
สูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยม
เออหรืออัฐิหรือกระดูกนั่นเองนะครับแต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุเข้าใจตรงกันแล้วนะ
อะไรนะเศษหนึ่งส่วนสองนำหน้า
เศษหนึ่งส่วนสอง
เข้าใจตรงกันนะฮะ โอเคนะผ่านนะครับ
คูณอะไรจ๊ะ
คูณฐานคูณสูง
นะ
คูณฐานคูณสูงเห็นไหมครับ
หลังจากที่ถวายพระเพลิงเสร็จนะครับก็นำ
เขาก็ถามพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม
พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไป
พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ประดิษฐานไว้ที่กลางเมืองที่หอประชุมเจ็ดวันนั่นเองนะครับ
สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนักเรียน
นะ
ใช้ได้ทุก
ทีนี้มันมีความสำคัญยังไง
ชนิดเลย
ข่าวการถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ย
เศษหนึ่งส่วนสอง
นะไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก
แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ
สามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมด้านเท่า
นะ พอ กระจายไปปั๊บทีนี้กษัตริย์ของเมืองต่างๆทั้งเจ็ดแห่งเนี่ย
นะครับ ใช้หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเหมือนกันนะครับ นะนะสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้
ก็ได้ส่งทูตเข้าไปสู่
นะครับ
นะครับมาขอพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานเพื่อสักการะบูชา
อ่าเรื่องต่อไปสิ่งที่จะต้องหาก็คือด้านด้านไหนครับ
เอาไว้ทำอะไรเพื่อสักการะบูชา
ด้านที่อีกด้านหนึ่งที่เขาไม่ได้กำหนดมาให้ใช่ไหม
นะครับที่เมืองของตน นะแต่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
นะด้านล่างเราอาจจะเรียกเป็นฐานก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวสูตรพื้นที่มันจะมีคำว่าฐานใช่ไหมสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมอ่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ชาวเมืองมารกษัตริย์ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพราะนั้นต้องหาฐานตัวนี้
ไปให้กับเมืองอีกเจ็ดแห่ง
นะครับหาฐานตัวนี้
จนจะเกิดสงครามเลยนะฮะนี่คือความสำคัญ
นะ อ่าสมมุติให้เจ็ดเป็น
ของ
A ด้าน A
พระบรมสารีริกธาตุ
ด้านฐานเป็นด้าน B อ่าสมมุติว่าเราให้เราหาด้าน B
ชาวเมืองมารกษัตริย์ไม่ยอมนะฮะแต่อีกเจ็ดเมืองมาขอ
เราหา B
นะจนเกิดเป็นสงครามจะเกิดเป็นสงครามนะครับ
ไอ้ส่วนยี่สิบห้าเนี่ย
แต่เกิดสงครามไหมก็ไม่ได้เกิดฮะก็มีทำให้นะพราหมณ์เนี่ย
มันเกี่ยวกับสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมไหม
ของเมืองกุสินาราเนี่ยทำหน้าที่เข้าเจรจาไกล่เกลี่ย
ไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมว่าไงนะ
นะครับ และพอองค์ไหนที่จะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน
พื้นที
ส่วนที่หนึ่ง่เก็บไว้ที่เมืองกุสินารา
รูปสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน
แล้วที่เหลืออีกเจ็ดก็แจกจ่ายไปอีกเจ็ดเมืองนั่นเอง
และคูณสูงใช่ไหมครับ
นะครับแจกจ่ายไปอีกเจ็ดเมืองนั่นเองนะ
ฐานก็คือ b สูงก็คือเจ็ดถูกไหมครับ
ใหม่เอาใหม่นะ ความสำคัญอยู่ที่พระบรมสารีริกธาตุถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับ
เพราะว่าคอนเซปต์ของคำว่าสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลงมาลากมาตั้งฉากกับฐาน
กี่ส่วนครับตรงเนี้ย อ่าแปดส่วนเก็บไว้ที่กุสินารากี่ส่วน
เพราะนั้นเจ็ดก็คือความสูงนั่นเองเพราะนั้นยี่สิบห้ามันเกี่ยวไหมในสูตร
ส่วนเดียวนะครับแล้วทีนี้ก็กระจายไปอีกเจ็ดส่วนนะครับเอาไปดูครับว่ากระจายไปที่ไหนบ้าง
ไม่เกี่ยวแต่เขาให้มาเพื่ออะไร
นะ
ให้มาเพื่อหาอีกด้านหนึ่งคือด้าน
นี่ครับ
B ใช่ไหม
นี่ฮะ กุสินารานะครับแหม
หาฐานนั่นเองถูกไหมครับ เพราะนั้นในข้อนี้มันมีสองเรื่องที่นักเรียน
เห็นไหมฮะหนึ่งส่วนที่เหลือก็กระจายไปกระจายไป
นำมาใช้แก้ปัญหา
เมืองเหล่านี้ก็นำพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
นอกจากพีทาโกรัสแล้ว
ไปประดิษฐานเพื่อสักการะบูชาเช่นเดียวกับ
นะครับ ก็จะมีเรื่องของสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยม
ที่เมืองกุสินารานั่นเองครับ
นะครับเพื่อที่จะหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ที่เขาถาม
นะความสำคัญอยู่ตรงนี้นะ เกือบจะเป็นสงครามแล้วนะเกือบเป็นสงครามแต่องค์ที่พราหมณ์เข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ย
อ่ะ ทีนี้ ลองมาหาก่อนเนาะ
ก็เลยได้ประโยชน์ออกมาเป็นนะครับ
เพราะวันนี้เดี๋ยวครูจะบอกนักเรียนว่ามันมีสูตรสำเร็จ
อ่ะ ความสำคัญ ของ
ของสามเหลี่ยมมุมฉาก
ตรงนั้นผ่านแล้วนะพระบรมสารีริกธาตุผ่านนะอ่ะทีนี้ไปดูสังเวชนียสถานที่สี่ครับ
นอกจากที่ครูให้เรียนไปแล้วคือสามสี่ห้าใช่ไหมครับจำได้ไหมสามสี่ห้าคืออะไร
มันมีเลขสี่อยู่ข้างหลัง แน่นอนมันจะมีอะไรสี่โผล่มาแน่นอนเอาไปดูครับ
สามสี่คือด้านประกอบมุมฉากห้าคือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม
สังเวชนียสถานสี่คือสถานที่
จำได้ไหมอันนั้นคือ อันนั้นคือหนึ่งแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะให้อีกเยอะเลย
ตั้งแห่งความสังเวช
เพราะนั้นถ้าเรียนจำได้เนี่ยเรียนไปเจอโจทย์ที่ไหนนักเรียนไม่ต้องมาเสียเวลาแสดงวิธีทำเลย
เป็นสถานที่ที่ดูแล้วทำให้จิตใจเราหันมาทำแต่สิ่งดีงามครับ และเพียรพยายามทำแต่ความดี
นะโดยเฉพาะ
ถ้ากล่าวถึงความหมายของสังเวชนียสถานสี่พอจะเข้าใจหรือยังครับ
คำตอบ อะไรนะข้อสอบข้อสอบที่มันเป็นอะไรนะ
ว่าคืออะไร
มันมีเป็นตัวเลือกใช่ไหมครับ
คือที่ตั้งแห่งความ
เป็นตัวเลือก แต่ถ้าเป็นคำสอบคำตอบที่มันให้แสดงวิธีทำนักเรียนก็อาจจะต้องแสดงวิธีทำให้เขาเห็น
เนี่ย ความอะไร ความสังเวชเป็นสถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยนะครับ
นะครับ นะหรือไม่ว่านักเรียนจะไปสอบเข้าเรียนต่อมสี่อะไรอย่างเงี้ย
หันมาทำแต่ความ ดี
นะครับนักเรียนก็สามารถใช้
อ่าทำแต่ความดีนั่นเองนะครับสถานที่แรกครับคือสถานที่ประสูติครับนี่นะตามภาพก็จะมีรัสเซียที่รักทั้งหลาย
สูตรสำเร็จที่ครูให้เนี่ย นะครับไปใช้ได้เดี๋ยวเรียนโจทย์ไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาคำนวณหา b ก่อน
สถานที่ประสูติครับ
นะครับ
อ่าสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ครับ
ใช้พีทาโกรัสครับ
ก็จะเป็นเจดีย์แบบนี้นะฮะ
ยี่สิบห้าคือด้าน C ใช่ไหมครับ
อ่าสถานที่แสดงปฐมเทศนา
เราก็เขียนเป็นยี่สิบห้ากำลังอะไรไปเลย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา
กำลังสอง เท่ากับ A เป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดกำลังสองบวกอะไรครับ
ที่ชื่อว่าอะไรครับ
b กำลัง
เรียนไปแล้ว พอเรียนกับไบเบิลภาคที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สองใช่ไหม อ่าแก้
อะไรครับ ทำอะไรทำอะไร
ยี่สิบห้ากำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ
อะไรฮะอะไรฮะ
ยี่สิบห้ากำลังสองมีค่าเท่าไหร่ครับ
ธรรมะอะไรธรรมะอะไร
หกร้อยยี่สิบห้า
หกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ธรรมจักรปวัตนสูตรตายแล้วลืมไปแล้วเนี่ยนะครับสถาน
อ่าหกร้อยยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดกำลังสอง
ปฐมเทศนาในเรื่องของธรรมจักรปวัตนสูตรนะครับอ่ะต่อ
สี่สิบเก้า บวก b กำลังสองใช่ไหมครับอ่ะ
นี่คือสถานที่ปรินิพพานครับเด็กๆครับ
ย้ายตัวไหนไปย้ายตัวไหนมาเอา
โอเคนะ สังเวชนียสถานทั้งสี่ประสูติตรัสรู้ปฐม
ย้ายสี่สิบเก้าไป
ย้ายสี่สิบเก้ามาหลังหกร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
เทศนาแล้วก็คือ ปรินิพพานนั่นเองนะครับ
อ่า
ดูแล้วก็คือในเรื่องของความสังเวชทำให้เราเนี่ยหันทำความดีพยายามทำใน
ก็จะเป็นหกสองห้า ขยับนิดนึง
ลบสี่สิบเก้า
ความดี นะ
หกสองห้าลบสี่สิบเก้าเท่ากับ b กำลังสอง
อ้าวเจาะลึกครับเราจะเจาะลึกไปนะครับสถานที่ประสูติครับ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่ะ เหลือเท่าไหร่ครับ
ตั้งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวหะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
นะครับ
สิบห้าลบเก้าเหลือหก
นะปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ที่เนปาล นะฮะถ้าเราย้อน
สิบเอ็ด
ถ้าเราย้อนเรื่องราวที่
มาสิบเอ็ดออกซะ
สิทธัตถะเกิดเนี่ย
สี่เหลือเจ็ด
นะครับ
ห้าเจ็ดหก
ก็คือ
ใช่ไหมเท่ากับครูไหมน่ะ
คือ ลืม ลืมเหรอ
เท่าไหม
คุณหนุ่มได้แชร์วิดีโอไว้นะครับวิดีโอไว้ใน
หน้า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  หน้า
Google Classroom แล้วเป็น
มองไม่เห็นใคร
เรื่องราววิดีโออย่างย่อๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่เกิด
ได้เท่าไหมครับ
นะครับ จนตรัสรู้นะครับ
เท่าครับ
จน
อ่าเท่ากัน
นะพระองค์เนี่ยยังไงครับ
อ่า
หลายคนได้ยินแว่วๆว่าได้เข้าไปดูแล้วนะครับ
b กำลังสองเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหก
นะนี่คือสถานที่ประสูตินะครับอ่าต่อนะอ่านะครับอ้าวสถานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ครับก็คือตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเนรัญชยา
b เดียวครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เลขอะไรยกกำลังสองได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก
นะฮะ
ยี่สิบสี่
เห็นนะปัจจุบันอยู่ที่นะฮะประเทศอินเดียนั่นเองนะครับพระเจ้าโส
มัน มันคืออะไรกำลังสอง
ยี่สิบสี่กำลังสอง
มหาราชได้สร้างเจดีย์นี้ไว้เป็น
ยี่สิบสี่กำลัง
ที่ระลึกนะครับจริงๆแล้วอยู่ตรงเนี้ย
ยี่สิบสี่ถูกไหมครับ
ไม่ได้มีเจดีย์เลยเพิ่งมาสร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่อินเดียนั่นเองนะครับสมัยนั้นน่าจะเป็น
ยี่สิบสี่กำลังสอง b กำลังสองเท่ากับยี่สิบสี่กำลังสองนะครับดังนั้น b เดียวเท่ากับยี่สิบสี
เป็นป่าหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งครับ อ่ะ นี่ สถานที่แสดงปฐมเทศนานะครับ
่ อ้าวเราได้แล้วนะ b เท่ากับยี่สิบสี่ใช่ไหม
นะ ที่เมืองพาราณสีนะครับปัจจุบันเนี่ยสถานที่ดังกล่าวเนี่ยมีสถูปเรียกว่า
เห็นไหมครับ
ตั้งอยู่ที่เมืองพาราณสีนะครับที่ประเทศอินเดีย
อ้าว เราได้แล้วนะ b เท่ากับยี่สิบสี่แต่
นะ ปัจจุบันเนี่ย ที่ประเทศอินเดียเนี่ยพัฒนาเยอะแยะมากมายนะครับหลายคนอาจจะมอง
มันยังไม่ใช่คำตอบใช่ไหมครับคำตอบเขาต้องการให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใช่ไหม
มอง อีกแบบหนึ่งจริงๆแล้วอินเดียพัฒนาไปได้เยอะแล้วนะ
เอาหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมครับ แทนค่าสูตร
ไปได้เยอะแล้วนะครับ และสถานที่สุดท้ายครับ
หนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
นะก็คือที่สถานที่ปรินิพพานนั่นเองนะครับ
ฐานยี่สิบสี่คูณสูงเจ็ดใช่ไหมครับ
นะ ก็ยังอยู่ที่อินเดียอยู่ นะ
อ่ะ
เด็กๆเห็นความแตกต่างอะไรสักอย่างไหม
ดูสิ อ่ะลองแก้เองดิ
เห็นความแตกต่างของทั้งสี่สถานที่นี้ไหม
สองตัด
สถานที่
สองตัดยี่สิบสี่ได้ใช่ไหม
ประเทศอ่ะเจาะเจาะไปที่ประเทศก่อน
ได้เท่าไหร่ สิบ
ตรัสรู้ที่อินเดีย
สอง
เห็นไหมฮะแสดงปฐมเทศนาที่
ใช่ไหมครับ
อินเดีย
ก็จะเหลือ
แล้วก็
หนึ่งคูณสิบสองคูณเจ็ดครับได้เท่าไหร่
ปรินิพพานที่ อินเดียถูกต้องแต่ตอนที่พระองค์ประสูติเนี่ย
แปดสิบสี่
แปดสิบสี
ดูนะฮะ
่
ตั้งอยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสและเมือง
เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ
เห็นนะ อ่านว่าอะไรเนี่ย
รูปนี้มีพื้นที่
อ่านว่า แคว้นสกะซึ่งซึ่งตาม
แปดสิบสี่หน่วยเป็นอะไรครับ
ซึ่งตามอ่าซึ่งตามพุทธ
สี่ตาราง
ตารางเซนติเมตร
ประวัติเนี่ย
นี่ตาราง
นะครับตาราง
พระมารดาเนี่ยก็คือพระนาง
เซนติเมตร
เซนติเมตร
สิริมหามายาเนี่ยนะครับตามพระราชประเพณีต้องกลับไปคลอดที่เมืองเดิมของ
ซมจุดกำลังสองนะครับตารางเซนติเมตร
เมืองเดิมของตนไง
ถ้าซมจุดกำลังสามนี่อ่านกำลังสามนี่อ่านว่า
เข้าใจยัง กลับไปคลอดที่เมืองเดิมเป็นราชประเพณีเดิมนะครับในระหว่างที่
ลูกบาศก์ใช่ไหมครับลูกบาศก์เซนติเมตร นะจะนำไปใช้คำนวณในการหาปริมาตรของรูปสามเหลี่ยมอ่าโทษทีเลขาคณิตสามมิติ
พระนางสิริมหามายาเนี่ยย้อนความนิดนึงนะ กำลังเดินทางกลับเมือง
รูปสี่เหลี่ยม
นะครับ
นะครับ
ก็ได้พักที่ชายป่า
หาปริมาตร
นะครับ และก็เกิดเจ็ดขันธ์แล้วก็ได้คลอด
อ่ะ ทีนี้ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวครูจะบอกสูตรสำเร็จ
สิทธัตถะออกมานะ ฉะนั้นนะมันจึงอยู่ระหว่างนะอยู่ระหว่างนะหลายคนอาจจะจับไต่ได้ว่าเอ๊ะ
ของ ด้านสามด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ทำไมไม่ไปคลอดที่อินเดียไม่ใช่นะอินเดียนะอินเดียอินเดียอินเดียนะ
นะครับ นะเพื่อความสะดวกความง่ายต่อการที่นักเรียน
อ่ะ
นะจำแล้วก็นักเรียนก็สามารถไป
อ่ะ เกม มีเกมให้ทายนะครับมีเกมให้ทายว่า
ทำข้อสอบได้หรือตอบคำถามได้นะครับ
ในหกข้อความเนี้ย
อ่ามีนอกจากสาม
มันจะเกี่ยวเรื่องกับ
สี่ ห้าแล้วนะครับ
ที่เราเรียนอยู่นี่แหละ ใครตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ตอบเร็วๆนะ
ลบนี้ก่อนนะครับขออนุญาตลบก่อน
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรข้อความที่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวถามดีกว่าถามถามถามทวรัตน์ทวรัตน์เรื่องหมายเลขอะไรครับ อ่าสองนะ
นะ
คำถามถามว่าจวนจะเกิดสงครามระหว่างเมือง คิดอะไรที่จะเกิดถึงข้อความ จวนจะเกิดสงครามระหว่างเมืองคืออะไรครับ อะไรเอ่ย ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่ว่ากัน ออมออมเลือกหมายเลขอะไรครับ
สามค่ะ
เลขสามนะเอาไปดูข้อความว่าจะได้คำตอบไหม พราหมณ์ทำหน้าที่เจรจาไกล่เกลี่ยเรียนไปแล้วแม่
ตอนที่เขาแย่งแย่งกระดูก
แย่งกระดูกอ่าอ่าแย่งพระบรมสารีริกธาตุนะฮะอ่ายังไม่เฉลยนะฮะยังไม่เฉลยนะครับนิ่มนิ่มเลือกหมายเลขอะไรครับ หกหกใช่ไหม โอเคนะ มารกษัตริย์ไม่ยอมไอ้ เริ่มเปิดไต่มาได้แล้วอะไรอ่ะมารกษัตริย์ไม่ยอมอ่ะ แสดงว่าคำเฉลยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรแน่ จันทประภาหมายเลขอะไรครับ ขาอย่าตกใจสิลูกแหมพอเรียกชื่อปั๊บสะดุ้งเฮือกเลยหมายเลขอะไรคะ
หนึ่ง
อ่าหนึ่งครับไปดูครับ เกิดหลังถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มจะเดาออกไหมครับว่าคำเฉลยตัวนี้มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่อง เรื่อง
พระบรมสารีริกธาตุ
อ่าขออนุญาตยังไม่เฉลยนะครับยังไม่เฉลยนะครับศิรพัฒน์ครับศิรพัฒน์หมายเลขอะไรครับ
ห้า
เลขห้านะฮะอ่าสี่เลขห้าครับเจ็ดเมืองขอแบ่งเริ่มเดาออกแล้วนะฮะแน่นอนตรงเนี้ยเริ่มแน่นอนเลยเกิดจาก
อ่า
เออน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุแน่ใจเปล่า
มีทั้งหมดเก้าสูตรที่ครูจะให้วันนี้นะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะฮะไม่รู้
นะมันก็จะเป็นอะไร A B C ใช่ไหมครับ
นะอ่ะทีนี้โอเค
A B ก็คือด้านประกอบมุมฉาก C ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ
เกิด เหตุที่เมืองกุสินาราแน่นอนครับตรงนี้ก็คือเรื่องของ แจกพระบรมสารีริกธาตุเก่งมากครับก็คือ
นะทำตารางหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับอาจจะเขียนเป็นบรรทัดก็ได้นะครับ
นะ เกิดหลังถวายพระเพลิงใช่ไหมครับจะเกิดสงครามด้วยดีที่ว่าพราหมณ์มาทำไมครับเจรจาไกลเกลี่ยนะครับไปเกิดที่เมืองกุสินาราเจ็ดเมืองขอแบ่งแต่มรกษัตริย์ยังไม่ยอมี
พินนาร
นะทำให้
พินนารีเข้ามาแล้วพินนารีหายไปนานเลย
เข้าไป นะพราหมณ์เนี่ยเข้าไปเจรจาก็ก็เลยแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ
พินนารีเปิดหน้าตาให้ดูหน่อย
สามส่วน
แปดส่วนถูกต้องนะฮะเก่งมากนะฮะอ่ะ
กินนารีเปิดโฟนด้วย นะครับ
เดี๋ยวนะฮะคำถามทบทวนนะครับการศึกษาพุทธประวัติตั้งแต่ปลงอายุสังขารจนถึงเวชนียสถานเนี่ยสังเวชนียสถานเนี่ยทำให้เราทราบถึงเหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียน
อ้าว ทำตารางเสร็จยัง นะครับ อ้าวก็จะมี
เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง
ที่ครูให้ไปพูดย้ำบ่อยๆก็คือสาม
นะฮะ
สี่ห้าใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับสถานที่ใช่ไหม เห็นไหมเราเรียนไปเนี่ยเราต้องเรียนรู้ให้ได้ว่า เรื่องที่เราเรียนเนี่ยมันสำคัญยังไง
สังเกตไหมว่า C เนี่ย
ฉะนั้นการศึกษาพุทธประวัติของปหก
ค่ามันจะมากกว่า เอบี
เนี่ย
เพราะว่า C มันด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหม
เราเรียนตั้งแต่ปลงอายุสังขารจนถึงสังเวชนียสถานเนี่ย
มันจะต้องยาวที่สุดถูกไหมครับ
ก็คือ
ส่วน
เราทราบเกี่ยวกับ
A กับ B เนี่ยนักเรียนมันจะสลับที่กันได้
การปลงใช่ไหมเสด็จปรินิพพานเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ใช่ไหมฮะ
ให้นักเรียนรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่า A ต้องเป็นสามเสมอไป B ต้องเป็นสี่เสมอไป
แล้วก็สถานที่ทั้งสี่ตรัสรู้ปฐมเทศนาปรินิพพานใช่ไหม
A อาจจะเป็นสี่ก็ได้
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
แล้วก็
แสดงโอวาทครั้งแรกนั่นเองนะครับ
B อาจจะเป็นสามก็ได้ นะครับ
อ้าวคำถามครับ
นะเพราะนั้น A B สามารถสลับกันได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ฟิตอยู่อย่างนี้นะ
สังเวชนียสถานเนี่ย มันคืออะไรคำถามแรกก่อนนะฮะ
นะครับ แต่ C สลับได้ไหม
สองมีความสำคัญยังไงกับชาวพุทธในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย
ไม่ได้นะ นะความหมายของมันก็คือถ้าสามยกกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสองเท่ากับห้ายกกำลังสองนั่นเอง
เราอาจจะไม่ได้มองลึกถึงขนาดนั้นแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยมันสำคัญยังไงกับเรื่องสังเวชนียสถาน
นะครับต้องไปยกกำลังสองนะ
ให้เวลาคิดก่อนให้เวลาคิดติ๊กตอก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 
นะถึงนักเรียนถึงจะรู้ว่ามันเท่ากัน นะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไป อ่าจุดที่สองก็คือ
สังเวชนียสถานเนี่ยคือสถานที่ตั้งความสังเวชทั้งสี่ที่เราเรียนกันไปนั่นเองนะครับหนึ่ง
นะครับ ห้า
สังเวชที่หนึ่งก็คือประสูติตรัสรู้
ห้า อ่าถ้า A เป็นห้า B เป็นสิบสอง
นะครับแสดงปฐมเทศนานะครับ
นะแล้วก็
แล้วก็
C เป็นสิบสาม
ปรินิพพานเป็นสถานที่ทำให้ชาวพุทธเนี่ยหันมามอง
นะครับ
นะครับและทำแต่ความดีพยายามทำแต่ความดีนะฮะ
นะ ก็จะเป็นห้า สิบสอง สิบสาม
นี่คือหัวใจสำคัญที่เราเรียนเรื่องของ
มันอาจจะต้องท่องเหมือนสูตรนะเรียน
สังเวชนียสถาน นะนี่คืออะไรก่อนนะอะไรก่อนนะ
ต่อไป หก
สำคัญยังไง
ถ้า A เป็นหกหรือ
สำคัญยังไง
B เป็นหกนะครับ
นะ นี่ไง
อีกตัวนึงต้องเป็นแปดนะครับอีกตัวก็จะเป็นสิบ
นะ นะใครเริ่มเข้ามาเรื่อยละ นะ
นะครับหก แปด สิบไอ้อย่างนี้ง่ายใช่ไหมหกแปดสิบมันเพิ่มสองใช่ไหมแต่มันไม่เสมอไปนะอย่าไปใช้สิบสอง
นะ ต่อสรุปความรู้เห็นไหม คืออะไรเข้าใจแล้วยังฮะ
สิบสี่ สิบหกไม่ได้นะ
สถานที่สถานที่อะไรครับแห่งความ
นะครับต่อไปเจ็ด
สังเวชทั้งสี่ตอบถูกนะ
เห็นไหมครูจะไล่ตัวเลขตั้งแต่น้อยลงมาหามาก
สำคัญก็คือทำไมครับ เป็นสถานที่ที่ทำให้ชาวพุทธหันมาคิดถึงสิ่งที่ดีงาม
นะครับ เจ็ด เมื่อกี้เราได้คำตอบ
และมีความเพียรพยายามในการทำความดีหมายความว่าสรุปง่ายๆเลย
ข้อหนึ่งไปแล้ว ความสูงเป็นเจ็ดฐานเป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นยี่สิบสี
คือเราเห็นแล้วเราปลงชีวิต นะครับ
่
นะครับชีวิตไม่มีความแน่นอนฉะนั้นเราหมั่นทำความดีไว้ดีกว่านะครับพยายามทำแต่ความดีนะครับ
C ก็จะเป็นยี่สิบห้าเห็นไหมครับ ตามที่เราทำข้อหนึ่งเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้นี่ก็คือหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ
ขออนุญาต นะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปกลับไป
ต่อไป
ไว้ที่ YouTube แล้วเราไปเรียนย้อนหลังได้นะครับไม่ว่ากันเนาะ
เจ็ดแล้วไปแปดอ่าถ้าด้านหนึ่งเป็นแปด
สรุปองค์ความรู้ครับสรุปองค์ความรู้
นะครับด้านหนึ่งเป็นแปด
สรุปองค์ความรู้
อีกด้านหนึ่งจะเป็นสิบห้า
นะ การศึกษาพุทธประวัติเนี่ย
อีกด้านหนึ่ง
ประวัติของพระพุทธเจ้า
ด้าน C ก็จะเป็นสิบเจ็ด
พระพุทธเจ้าเนี่ยหรือสิทธัตถะเนี่ยเป็นศาสดาของ
นะครับก็จะเป็นแปด
พระพุทธศาสนา
สิบห้าสิบเจ็ด
นะครับการศึกษาเรื่องแต่ปรินิพพานการถวายพระเพลิงจนถึงแจกการแจกพระบรมศพ
นะครับ ต่อไป จุดที่หก
ขออภัยครับการแจกพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
ถ้าด้านหนึ่งเป็นเป็นเก้า
ไปจนถึงสังเวชนียสถานทั้งสี่
นะครับ
ทำให้เราได้เห็นความยุติธรรม
นะ ด้านหนึ่งจะเป็นสี่สิบ
นะครับ
อีกด้านด้าน C ก็จะเป็นสี่สิบเอ็ด
จำเหตุการณ์ได้ไหมเกือบจะเกิดสงครามแล้วแค่แย่งอะไรครับ
นะครับเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด
แย่งอะไรกันข้าวต้มสาลีพิฆาตเห็นไหมเกือบแล้วเกือบจะเกิดสงครามแล้วเห็นไหมฮะ
นะครับต่อไป
นะ
ถ้า ด้านหนึ่งด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
อ่าใช้ได้นะครับ และแบบอย่างที่เราสามารถเอามาเป็น
ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งจะเป็นหกสิบ
แนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน
นะครับจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
หรือประพฤติปฏิบัตินักเรียนต้องมองว่า
ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะเป็นหกสิบเอ็ด
เราจะเอาข้อดีตรงไหนมาเป็นแนวทางในการประพฤติของเราด้วยนะ
นะ
นะ เข้าใจนะผ่านไหมเอาผ่านอ่าอย่าพึ่งนะฮะ
เอาต่อไป ถ้าด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ
ไอ้เรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของชาดกนะแต่ยังไม่ยังไม่ให้ดูเพราะชาดกเธอต้องไปศึกษาเป็นเรื่องราวที่แบบ
ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งจะเป็นสามสิบห้า นะครับจะเป็นสามสิบห้านะครับ
อ่านแล้ว สนุกดูแล้ว
แล้วก็
มัน ดูแล้วเข้าใจ
ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเป็นสามสิบเจ็ด
นะ ดูแล้วเข้าใจ อ่ะทีนี้นะฮะโอเคนะ
นะครับสามสิบเจ็ด
ผ่านนะอ้าวทีนี้ขออนุญาตนะครับอู้วันนี้เข้ามาดูกันเยอะมากเลยนะฮะขอบคุณนะฮะหลายคนยังไม่เปิดกล้องนะฮะ
นะ อ่ะสุดท้าย ด้านหนึ่งเป็นยี่สิบนะครับด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งจะเป็นยี่สิบเอ็ด
เอ่ อเบคอนเปิดกล้องด้วยนะครับพิมรพัฒน์เปิดกล้องเอสเปิดกล้องนะใคร
แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเป็นยี่สิบเก้า
ที่ยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องด้วยนะครับจะได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะ
ยี่สิบเก้า
อืมอืมไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย
ทีนี้สูตรเนี้ย
คุณหนุ่มยังนั่งอยู่ในร้านกาแฟไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นอายเลย
เวลาเราเรียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ เราก็เอามากางเลย นะครับ
นะออมนี่อยู่ห้องนอนเลยเรียนเสร็จหายเงือบคอได้เลยเห็นไหมฮะ
ถ้ามันเข้าตามนี้ เรียนก็สามารถตอบได้เลยว่าด้านที่เขาถามอ่ะ
นะชมพู่นี่นอนเรียนเลยไม่ว่ากันนะฮะ
มันยาวเท่าไหร่ นะเราไม่ต้องมาเสียเวลาคิดเนาะปัจจุบันนี้เนี่ย
อ้าวมีอะไรเนี่ย จะเดินทางไปไหนเรียนในรถโอ้โหดีใจจังเลยเรียนไปด้วยเดินทางไปด้วยไม่ว่ากันนะฮะไม่ว่ากัน
อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราควรจะทำไมครับ
นะฮะความรู้เรียนได้ทุกที่นะฮะตามก็บรรยากาศ
รวบ นะหรือควรจะหาอะไรเทคนิควิธีการจำอ่ะ
การเรียนรู้อยู่ต่อเนื่อง
นะมันก็ควรจะนำมาใช้นะครับ
ขออย่างเดียวอย่าเมารถแล้วกัน
นะควรจะนำมาใช้ นะเพราะว่าถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบที่เป็นตัวเลือก
อ่านว่าอะไรเนี่ย กาการอะไรเนี่ยการ
นะครับ นะนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะครับถ้านักเรียนจำได้นะครับ
กรกัญญากรหรือเปล่า กัญญากรหรือเปล่าฮะ
อ้าวใครยัง
นะกัญญากรกำลังเดินทางไปไหนสักที่แล้วก็เรียนไปด้วยนะเห็นไหมเพื่อนเขามีความมานะไม่ว่ากันนะฮะครูชนิสานะยังไม่เปิดกล้องนะฮะแล้วก็เบคอนเบคอน
จดไม่เสร็จครับ บิงจดเสร็จยังครับ
หนูไม่ได้จดค่ะหนูแคปไว้
เปิดกล้องหรือยัง
บิงได้จดไหม
อยู่ใน กระดาษหนูหมด
อ่าเบคอนเปิดกล้องนะเอาพิงกี้ตาเดียวอ่ะคุณพิงกี้มาค่ะ
บิงไม่จดบิงบิงถ่ายรูปไว้เลยใช่ไหมครับ
นะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยนะ
อ้าวใครยังไม่ได้เข้าไปที่ Google Classroom
นี่นี่ก็เป็นเทคนิควิธีหนึ่งนะครับ
ยอมรับผิดมาซะดีๆยอมรับผิดมาซะดีๆ
เทคนิควิธีหนึ่ง นะโดยการ โดยการนะ
นะหลายคนยังไม่เข้าเลยขออนุญาตเช็คชื่อก่อน
นะไม่ต้องการบริหารข้อมือ นะครับ
เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อน
หมอนสีชมพูนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ
มีอยู่สิบคนเองเพิ่งเข้ามา
น่าจะเอามาเมื่อวานนะวันอังคารนะนะ
อืม ตอนนี้เรียนกี่คนแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นคนที่ชอบ
โอ้ยวันนี้มาเยอะสิบสี่ชีวิตแต่เข้ามาแค่สิบคนใครยังไม่เข้ายกมือขวาขึ้นครับ
นะครับโอเค อ่ะ ณัฐนันหน้าตาหายสีชมพูก็ยังไม่เปิดเผยใบหน้าเหมือนเดิมนะครับ
อ้าวเข้าไปที่ Google Classroom นะฮะ
อ่าไม่เป็นไรอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวคุณหนุ่ม แชร์ให้ดูดีกว่าแป๊บนึงนะฮะ
บิงควรจะหาแว่นมาใส่นะลูก นะ
share screen ให้ดูแป๊บนึงนะฮะ
เธอไม่คิดพูดเดียวกับเรา
เห็นไหมเพื่อนเขามีแว่นสองคนครับ
คนละ
ครูก็มีแว่น
นะครับหนุ่มย่อ
คนละพวก
เราแปลกเลยเนี่ย
เรียบร้อย
เอาเขาบอกว่าคนที่ไม่ใส่คนที่ไม่ใส่แว่นเป็นคนที่สวยค่ะ
เราแปลกเลย
ขอบคุณนะครับ
ไม่สวยเหรอคะ
โห คนที่สวยมักแปลกเสมอค่ะครู
อ๋อ คนสวยไม่ใส่แว่นก็สวยนะครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ สวยทั้งจิตใจและ
ดูนะฮะต่อนะ
นะ
หน้าตา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณหนุ่มเปิดไปที่
ถ้าใส่แว่นจะขี้เหร่ทันทีเลยใช่ไหมครับโอเคงั้นก็ไม่ต้องใส่แว่นนะครับ อ่ะส่วนสยมภูไม่รู้ใส่แว่นหรือเปล่าเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย นะครับ
แต่ที่แน่ๆเขาไม่ใส่เสื้อ
Google Classroom อ่าเจอแล้วนะฮะ
อ๋อ นะ
ใครเข้าไม่เป็นเนี่ยทักก่อน
เพราะว่าเปิดเทอมมาก็ยังไม่รู้ว่าใครจะใส่แว่นเพิ่ม
เพราะว่าเราเราต้องเข้าใจนะระบบเรียนรู้มัน
นะ
เอาค่ะ
เปลี่ยนไปนะเราว่ากันไม่ได้นะครับเราว่ากันไม่ได้ว่า
เออเอาโอเคนะ เพราะนั้น ตรงเนี้ยสูตรตรงเนี้ย
เอ๊ะตรงนี้เข้าได้ทำไมตรงนี้เข้าไม่ได้เราต้องเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ
นะนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ นะท่อง เหมือนสูตรอะนะเดี๋ยวพอสูตรเมื่อกี้ครูบอกว่าสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอะ
อ่ะ ใครยังไม่มีแอปพลิเคชันของ เอ่อ Google Classroom ครับ
มันเป็นสิ่งที่ควรจะจำมันควรจะอยู่ในสมองเลยใช่ไหม
โหลดได้นะฮะโหลดไปที่ในส่วนของ Android นะฮะ
เพราะเราเรียนมาตั้งแต่ปหก ใช่ไหมครับ
สามารถโหลดได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า
นะ
Google Classroom
คือ ที่เราจำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
นะฮะเดี๋ยวนะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันอยู่บ่อยๆ
Android นะฮะไปที่ Play Store
ใช่ปะ เขาจึงบอกว่าเช้าขึ้นมาเนี่ย
นะเดี๋ยวสอนเลยนะฮะสอนเลยนะฮะยังมีเวลาเหลืออยู่นะฮะ
นะ
ไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า
ให้ตั้ง โจทย์ ให้ตั้งโจทย์เองหรือหาโจทย์คณิตมาก็ได้
Google
นะครับ เอาหาคำตอบมันเป็นการนะเขาเรียกกันนะ
Google Classroom นะฮะมันจะขึ้นแอปพลิเคชันให้เลยนะหน้าตามันก็เหมือนมีลักษณะแบบนี้
พัฒนาสมองหรือกระตุ้นสมองเพราะว่าคณิตศาสตร์อ่ะนักเรียนเห็นไหมครับว่า
เห็นไหม
คณิตศาสตร์ส่วนใหญ่เขาจะ
แบบนี้เนาะแบบนี้เนาะขยายให้ดูกล้องกล้องกล้องข้างในเนี่ยกล้องกล้องโอเคนะ
ให้นำมาสอนในตอนเช้า นะช่วงเช้า